ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ นี่ก็จะเป็นรถ ดรีมซูเปอร์คัพนะครับ ช่างไก่รัตนบุรีนะครับ เจ้าของรถเลยนะครับคันนี้ นี่ ที่เด็ดคันนี้นะครับ เนี่ย กันสะบัด3ตัวนะครับ ผมถามแกแล้วทำไมถึงใส่3ตัวแกบอกว่ารถหัวโจกมันต้องไม่เหมือนเขานะครับ มี เขาเรียกกันสะบัดอะไร ถ้าจำไม่ผิดก็สกอตมั้งครับ แล้วก็โอลินอีก2ตัว ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ มีบนปั๊มบนเป็นแบมโบฐานดำ แล้วก็มีปั๊มล่างเป็นเมาส์นะครับเขาเรียกกันเรเดียนเมาส์หรือเมาส์อะไรสักอย่างนะครับ แล้วมีสายถัก มีกระบอกโช้ค stage 6หรือเปล่านะครับ และมี จานแต่งของคาวานะครับล้อเนี่ยเป็นล้อ อาร์กอนรางน้ำนะครับ นี่เป็น เนี่ยคอท่อไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ ตัวเบรก ขาเบรกเป็นสีไทเทม แล้วครอบแข้งแกทำสีนะครับนี่แกก็รับทำอยู่นะครับ คู่แล้ว700นะครับ สองข้างเลย แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย นี่ครับขาตั้งคู่เป็นสีไทเทมีเป็นรูปตีนด้วยนะครับ มีตัวครอบปะครอบเบรกนะครับเจาะ แล้วก็จะมีเนี่ยสีไทเท ก็จะมีอาร์มหลังหน่วยเลสซิ่งนะครับ โช้คหลัง WP มีคาร์บอน ครอบนี่เป็นคาร์บอนครับ ขาตั้งเดี่ยวก็เป็นไทเทเหมือนกันนะครับ ก็น็อตทองทั่วคันตามที่เห็นเลยนะครับ เป็นดุมกึ่ง นะครับดุมกึ่งแล้วก็เจาะทำลาย ครับเนี่ยรถช่างไก่นะครับมีแคมตัวหนึ่งแล้วก็ท่อผ่านะครับ ฮะร้านแก เนี่ยรถสำนักแกอันนี้ CPX ตัวแรงครับ ไม่อยู่ไม่ทันรีวิวอันนี้กลับปากเกร็ดก่อน เนี่ยแกมีทีเด็ดอยู่นะครับช่างไก่ เป็นโซนิกลูก70ชัก 13.5 ก็เหมือนเดิมครับกลับก่อนไม่รอถ่ายคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ อ๋อร้านแกอยู่อำเภอรัตนะนะครับ อยู่แถวๆ วัดเหนือ